ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่ศูนย์เจ็ดตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สองหกหก แปดสองแปด ครับเลขล่างก็ออกหกแปดนะพี่น้องเนาะมึงดูพี่น้องพศหกแปด ครับออกเลขล่างตรงๆเลยพี่น้องเลยหกแปดนะครับ ครับของปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมากันลุดได้พี่น้องเด้อ นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งโลดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งพี่น้อง ครับหนึ่งกับบ่มาศูนย์กับบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ ครับอ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเข่ามีหลุดนะครับ สองสี่สองโอ้สองสี่สองเทื่อมันตัวพี่น้อง สองห้า ออกสองแปดนะครับ อ่ะเมื่อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเจ็ด ครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง สี่กับห้านะครับ สี่กับห้าเน้นที่ห้านะครับ ครับเบิ่งปูจับคู่ได้พี่น้องเด้อ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่งนะครับ สี่สอง ห้าสอง หกสองนะครับ สี่สาม ห้าสาม หกสามนะครับ ครับ ปูเน้นที่หาเนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่ห้าสิมีห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดกับพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ หลักสี่หลักห้าหลักหกนะครับ เอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเจ็ด กันยายนหกสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาปู่ศูนย์เจ็ด บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สี่สองห้าสองหกสอง สี่สามห้าสามหกสามนะครับ เอาพี่น้องมักสอบตัวเลขก็พิจารณาเบิ่งที่สำคัญเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็เตรียมขออวยพรคอยเข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนาสิบเจ็ดกยหกแปด สี่กับห้าเน้นที่ห้าพี่น้อง ครับสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง สี่สองห้าสองหกสอง สี่สามห้าสามหกสามนะครับเนาะ ปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ อ่ะชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ อ่าฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม